ร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะ อัปเดตล้อมือสองนะคะ นี่ค่ะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์กว้าง แปดจุดห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะแม็กแม็กดอกไม้นะคะออฟโรดค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด สวยๆเลยค่ะแม็กเวลนะคะก้านเหมือนดอกไม้นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะหลักพันนะคะ นี่ค่ะแม็กใบพัดค่ะล้อสวยๆเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ สี่ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สาม ชุดนี้นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กใบพัดนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบสาม หนึ่งคู่ ปี ยี่สิบ หนึ่งคู่นะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แม็กใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยางดอกแน่นๆทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆทุกเส้นเลยนะคะ แม็กใบพัดค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เป็นแม็กดอกไม้นะคะ ออฟโรดขอบ สิบหก ค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ไร้รอยค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ นะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้แม็กเวลค่ะ ลายเหมือนดอกไม้นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะนะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ แม็กสเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ จัดให้ค่ะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้ แม็ก เอส เอส อาร์ ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ใครหาสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ค่ะ แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี ค่ะ งานโปรแม็กค่ะ ยางนิโตะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลล้อเงาๆเลยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ค่ะ ล้อเงาๆเลยค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ก็แม็กเวลค่ะ ยางไทยดีเซนติ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ Mac ที อี สามเจ็ด ยางบิดโตนปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้ยาวๆเลยค่ะ ล้อสวยๆนะคะ อันนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ล้อกั้นยก ห้า รูค่ะ ใครหานะคะ ชุดนี้ก็เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใส่ล้น ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ล้อกั้นยกนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ มีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลุนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากจะมา turn นะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลุนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ